ประมาณจักมื้อเราจั่งสิได้เก็บถ่าน
ผมจูดนี่3 มื้อจนควันนี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวควันอ่อน
ครับ
ผมก็ปิดอบ
ครับ
อีก3 มื้อผมก็ดูว่ามันเย็น
อ๋อ
เย็นปุ๊บ ดับมิดดับมอดเบิดผมก็เปิดดูใส่ได้ผมก็เอาขึ้นเลยครับก็มีการร่อน
ครับ ครับ
เก็บเศษถ่าน
อ๋อ นี่บ่ครับนี่
ถ่านผงมันไม่ได้ถิ่มครับขี้เถ้าเป็นปุ๋ย
อืม อ๋อ ครับ
นี่ครับ นี่ทางหลอด
นี่
แบบ กลายเป็นว่าถึงสิโตดำ
ครับ
แต่ก็ปิดดังเอาครับบ่ให้เขาดัง
ปิดได้ <laughs> บัดนี้รายได้เป็นจั่งใดรายได้เป็นจั่งใดรายได้เป็นจั่งใดดีบ่ดีบ่
ได้ รายได้นะมาจากออนไลน์ครับ
ดี ดีบ่บ่อันหมายถึงว่าเรามีกำไรบ่เราพอได้บ่กับอาชีพนี้อาชีพธุรกิจเหมือนกัน
รายได้ดี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาทักทายครับเสือน้อยครับ ออกจากงานมาเลี้ยงงัวนะครับครบ3ปีแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิไปถาม เสือน้อยนะครับมื้อนี้ว่า3ปีนี่คืนทุนหรือยังนะครับแล้วก็เป็นจังได๋แน่ในการใช้ชีวิตซุมื้อนี้นะครับกับหนุ่มนะครับที่ตัดสินใจออกจากงานมาเลี้ยงงัวครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาการเลี้ยงงัวนะครับงัวจอยผอมโซ่โตซา ผสมติดยากบ่เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับอันนี้คือ RT ไคโตซานนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงวิธีใส่กับบ่ยากครับแค่1ฝาผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับก็สามารถให้งัวกินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกัน โรคนะครับให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาเสือน้อยอีกเทื่อนึงครับเป็นจังไดครับเสือน้อยเลี้ยงงัวมาจักปีแล้วครับ
ครับผมสนอยนะครับผมเลี้ยงงัวมาตั้งแต่ปี63ไปปลายปีตีปีนี้ก็สิเป็น3 ปีครับ
3 ปีขึ้นทุนหรือยัง3 ปี
ถามว่าคืนทุนหรือยังยังไม่คืนทุน
ครับ
ต้นทุนผมนี่ผมซื้องัวในคอกเขาของประมาณ300,000 บาท
ครับผม
สิว่าขาลงก็จริง ผมก็มีรายได้จากงัวที่ผมขายไปผมจดบันทึกไว้ก็ประมาณ 250,000ยังตามอีก50,000
อืม ครับ ยังตามอีก 50,000นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
ก็แสดงว่าทุนนี่เฮาเหลือ50,000
ครับ
แล้วพาพี่พาน้องเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเสือน้อยนี่เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงมา3
ค่าครับ
ปีนะครับเพิ่นก็ขายไปแน่แล้วครับ ขายไปซื้อขายช่วงแรกๆนี่มันดีมันบ่
ช่วงแรกๆปีแรกตอนนั้นกระแสงัวดี
ครับ
ซึ่งมีการค้าขายอยู่ตลอด
อืม
ซื้อมาขายไปก็มี
ครับผม
ขายตัวที่ซื้อมาเองก็มี
ครับ
ครับผมตกลูกมาเลี้ยงได้สัก5-6 เดือนขายก็มีครับช่วงปีแรกนี่ถือว่าดี
อืม ครับคือ
ตอนนั้นกระแสดีปี63 64หลังจากโควิดที่ซ่าแน่รอบหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับผม
บัดนี้ก็ซื้อขายมา จดบันทึกไว้
ครับ
มีกำไรมีได้คืนทุนมา250,000 ตอนนี้เหลือ50,000
ครับ จากรายการบันทึกที่เขาเขียน
ครับ นี่ครับเหลือ50,000นะครับเด้อเพิ่นว่าครับพ่อแม่พี่น้องครับงวด50,000คือเหลือหลายโตแต่
ครับ
<laughs> จักโตเสือหน่อย
ตอนนี้11ครับในท้องอีก3 มันสิเป็นจักโต้ละอ้าย
โอ 11เป็น14 เนาะ
11เป็น 14
เป็น14นะครับอนาคตก็คือมีงัวอีก14โตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
โอ้ แสดงว่าผลประกอบการเนี่ยเฮาก็บ่ได้ติดลบเด้ แม่น
ถือว่าเขาบ่เคยมองว่าติดลบกับงัวมือนี้ที่ออกคลิปให้
ครับ
หา FC พี่บ่าวรุดนี่
ครับ
ผมบ่เคยมองเรื่องติดลบกับงัวเลยเหนื่อยจริงเหนื่อยเฮากับพัก
อืม
แต่ว่ากำไรที่เหลือนี่50,000พี่น้องลองนับเบิ่ง14โตอยู่นี่
อืม ครับ ครับ
ถึงงัวขาลงผมซื้อ 300,000 ตอนนี้มันขายบ่ได้เพราะ 300,000 ก็จริงแต่ผมก็มีขี้งัวที่ผมผันออกไป
ครับ อ๋อ
ประโยชน์ผมเอาไปใส่แนวอื่น
ครับจะเป็นกระสอบเป็นกระสอบเป็นกระสอบขี้งัวล่ะ
กระสอบตอนนี้ที่เหลือนี่ผมออกแรงเฮ็ดเองกำลังสิเก็บเสียไปสวนปาล์ม
อ๋ออ๋อ ครับ
จากที่เหลือแบ่งขาย ครับสวนปาล์มคุณพ่อก็ประมาณ18 ไร่
อืม ครับ โอ้บัดนี้ขายขี้งัวนี่เฉลี่ยขี้งัวได้ปีละจักกระสอบ
ปีหนึ่งนี่ตีเลข600กระสอบครับราคากระสอบละ35
โอ้
บาทจังซี่ครับ
ครับ
เอาไปเลขกลมๆกับ 20,000 เงิน
20,000เงิน
ครับเฉพาะ
อืม
มูลวัวที่เขาให้เรา
ครับจับ
ก็ยังไม่ทันได้ซื้อทองใดพ่อบาทแล้วครับ
<laughs> แต่ว่าก็ไปตีเป็นปุ๋ยตีเป็นหยังเนาะ
ตีเป็นปุ๋ยไป
ตีเป็นปุ๋ยไปใส่ปาล์มครับพ่อแม่พี่น้องครับเพียน
นั่นคือทางหลอดครับทางหลอดของเกษตรกรคนเลี้ยงวัว
อืม ครับ
ถือว่าผมก็เลี้ยงแบบบ้านๆแต่ว่าผมก็ผสม31ผสม 096ผสมวัวนอกเอา
อืม ครับ
ครับผม
โอ้ตัวนี้ก็คือแนวทางการหลอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกิจกรรมนะครับที่สะหน่อยเพิ่นเฮ็ดอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือว่า บริหารหญ้า โดยหญ้าสดหญ้าสดสู่แรงครับ
อืม ครับหญ้าสดสู่แล้งตัวนี้ที่เฮาปลูกเองบ่นี่
นี่คือ เขาปลูกเอง
โอ้ยงามแท้
บ่พ่อ
ครับ
มันเบิดตอนนี้ประมาณหาไรพอปลูกไว้กับผ้ากันเพี้ยน
ครับ ครับ
ตอนนี้เหมาแปลงพี่น้องบ้านนี้
โอ้
เหมาแปลงกับจองไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วพุ่นนี้
ครับ
ครับผมแปลงหนึ่งกับ 2,000 2,500 เพิ่นขึ้นอยู่ด้วยครับตอนนี้โดน 3,000 กลับมาผลิตมีออเดอร์สต็อกแล้วก็ให้งัวเขากินเองนํ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
นี่คือรอดล่ะผมว่างัวผมรอดล่ะ
ครับ
ท้องอิ่ม
โอ้ ตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็มีการ ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้านอกเหลือจากให้งัวกินเนาะว่าง่ายๆซะ
ครับ
กับแบ่งปันพี่น้องนะครับที่เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้นี่บ่เสือหน่อย
เป็นมัดเป็นมัดไว้นี่ครับเป็นมัดเป็นวัดนี่ก็
อ๋อ
สิว่าถือสั่งเบิดแล้วก็ประมาณสั่งไว้เครื่องนึง
ครับ
อีกเครื่องนึงนี่ผมก็สิ บรรจุกระสอบบด
อ๋อ
จังซี่ครับมีทั้งแบบบดแบบแปรรูป
ครับ
เก็บถนอมไว้ก็มีครับ
ผู้ใดตัวนี้ก็คือกินสดว่าง่ายๆนอกจากกินสดก็จะมีการสีใส่กระสอบ
ครับ ครับ
นะครับแปรรูปนะครับ
บดสับ
บดสับเป็นหมักเนาะ
ครับเป็นนี่เปียสดเท่านี่นะครับก็โปรตีนก็ 10-11% มีกากใยมี
อืม ครับ ครับผม ที่เห็นเป็นมัดเป็นมัดอยู่นี่ที่เสือหน่อยเฮ็ดไว้มัดละจักบาท
มัดหนึ่งนี่มัน10 กิโลผมสิแบ่งขายพี่น้องเข้ามัดละ20 บาท
อ๋อ
ตอนนี้พี่น้องก็สิเข้าสงกรานต์เข้าบุญบั้งไฟ
ครับ
มองเบิ่งหน้าแล้งนี่ก็ขาดแคลนครับยอมรับว่ามันขาดแคลน
อ๋อ ครับ
ครับก็เลยต้องเฮ็ดผันจังซี่ซอยตัวเองนำซอยพี่น้องขาย
อืม ครับ
แบ่งกันกินนำ
แบ่งกันกินเนาะ
ก็หลายคอกอยู่ครับในหมู่บ้านนี่ประมาณ10 กว่าคอก
อืม 40ล่ะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นเห็ดเป็นมัดเป็นแปรรูปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็ดหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกอาชีพอย่างหนึ่งก็คืออาชีพอิหยังก่อน
อาชีพสีมืดๆนะครับ
อาชีพมืดมืดนะครับด้านมืดนะครับ
เดี๋ยวจังไปชวนกันคุยอยู่หน้าเตาเลยครับ
ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
3 4ครับผมอ่ะ
ครับผมพามาเบิงอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นอย่างจังว่ามีทางรอดจากการเลี้ยงงัว
อืม
เขาเลี้ยงงัวนี่ปีหนึ่งเขาจังขอดให้เฮาตัวหนึ่ง
ครับผม
อยู่ในท้องอีก9 เดือนระยะเวลานั้นเฮาสมควรที่เฮ็ดหยังครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เลยมามองอันนี้ก็เป็นไอเดียของคุณพ่อหรอกเรามีปลาหลายแต่ว่ากำลังก็เป็นไทเฮาตัด
ครับ ครับ
คือการเผาถ่านครับ
เผาถ่านครับผม
เผาถ่านนี่ไม้นี่เป็นไม้เนื้อแข็งไม้เบญจพรรณ
ครับ
ตัดแบบไม้สดลงเตาหลุม
อืม
ครับผมเก็บน้ำส้มควันไม้
ครับ
ถ่านบรรจุกระสอบ
ครับ
ผมก็เบิ่งในออนไลน์ ในเว็บไซต์ในเพจ
โอ
ขาคนขาขายถ่านอ้าวสมาชิกเป็นแสนๆคน
้ ครับ โอ
กระส้อบบรรจุซ้ำใดเปิดตลาดลงโพด
ครับ อืม
พี่น้องก็ถามเทคนิคการเผากัน
ครับ
จูดเฮ็ดจังไดการขืนเตาจังไดทำไปทำมามีลูกค้า
อืม ครับ
ผมก็ได้ออเดอร์150กระสอบตอนนี้ยังค้างอีก30กระสอบ
โอ้ ครับ
บ่แม่นว่าเฮ็ดล่ะ บ่พอขายหรอกครับเฮ็ดบ่ทันออเดอร์เพิ่นครับตอนนี้ครับ
โอ้
คือว่าตลาดมันบ่ตันครับ
ครับผม ตัวนี้ก็คืออีกอาชีพหนึ่ง
อีกอาชีพหนึ่ง
อาชีพในธุรกิจมืด
ซึ่งก็อยู่ไกลๆกับของงัวบริเวณกิจกรรมโซนของ
อยู่ เฮ็ดยากบ่ว่าง่ายๆเผาถ่านนี่ยากบ่
ผมว่าบ่ยาก
ขั้นตอนแรกเขาเฮ็ดจังไดขั้นตอนแรกของกัน
ขั้นตอนแรกเขาตัดใหม่ลมใหม่เขาท่อนใหม่
ครับ ครับ
ขนขึ้นรถอันนี้ใส่กำลัง
ประมาณเท่าใดนี่เฮาตัดที่ว่าเป็นท่อนเป็นท่อนนี่
ครับ ประมาณนี่ก็ขนมาทีละขั้นรถขั้นรถหนึ่งอยู่ประมาณ3 ตัน 2 ตันจังสิครับ
สาม อ๋อบ่แม้อันความยาวนี่แหมความยาวของไม้แหม
ความยาว ของไม้นี่ผมคอนเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเตาผมนี่เมตร20แต่ผมคอนเมตรหนึ่งให้เหลือช่องว่างไว้
120 บ่ อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็เป็นอากาศแน่แปลวแน่ผมก็เสริมใหม่น้อยตอนนี้อาจจะเปิดหลุมให้เบิ่งไว้ครับเพราะว่าตอนนี้หัวจะปิดอบครับความระอุยังสูง
อ๋อ โอ้ ครับ
ก็เลยมีกองใหม่ครับทานอยู่ในหลุม
ครับผม
ขึ้นมานี่ก็ต้องบรรจุกระสอบเอาไปส่งลูกค้าครับ
ประมาณจักมื้อเราจั่งสิได้เก็บถ่าน
ผมจูดนี่3 มือจนควันนี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวควันอ่อน
ครับ
ผมก็ปิดอบ
ครับ
อีก3 มือผมก็ดูว่ามันเย็น
อ๋อ
เย็นปุ๊บ ดับมิดดับมอดเบิดผมก็เปิดดูใส่ได้ผมก็เอาขึ้นเลยครับก็มีการร่อน
ครับ ครับ
เก็บเศษทาน
อ๋อนี่บ่ครับนี่
ผงมันไม่ได้ทิ่มครับขี้เถ้าเป็นปุ๋ย
อืม อ๋อ ครับ
นี่ครับ นี่ทางหลอด
นี่
แบบ กลายเป็นว่าถึงสิโตดำ
ครับ
แต่ก็ปิดดังเอาครับบ่ให้เขาดัง
ปิดได้ <laughs> บัดนี้รายได้เป็นจั่งใดรายได้เป็นจั่งใดรายได้เป็นจั่งใดดีบ่ดีบ่
ได้ รายได้นะมาจากออนไลน์ครับ
ดี ดีบ่บ่อัน
รายได้ดี
หมายถึงว่าเรามีกำไรบ่เราพอได้บ่กับอาชีพนี้อาชีพธุรกิจมืดจ้ะนี่
ถ้าผมลงทุน ก็คือว่าเครื่องเลื่อยผมเอง
คิดว่า ครับ
แรงงานผมหนึ่งคนพอหนึ่งคนแล้วก็หุ้นส่วนผมหนึ่งคน
ครับ ครับ ครับ
ค่ากระสอบมันก็สิอยู่ประมาณ 4-5 พันแล้วผมขายทานได้
อืม
15,000 นี่มันก็กำไร 10,000
อ๋อกำไรกับค่าแรงของเรานั่นล่ะรวมกันได้10,000
ครับ ครับระยะเวลาบ่ถึงครึ่งเดือนนี่ครับ
อ๋อ ประมาณตอนนี้เราเฮ็ดสองเตาเนาะ
2 เตาสิขยายอีกเตาหนึ่ง
อ๋อสองเตาเตาหนึ่งนี่ได้ประมาณจักกระสอบ
เตาหนึ่งได้ประมาณ25 กระสอบ
สองเตาก็เทื่อละ50
ครับ2 เตานี่50อาทิตย์หนึ่งนี่50ลูกว่าซะกำลังผลิตเฮา
เทื่อละ อ๋อกำลังผลิตอาทิตย์หนึ่ง50ลูกเดือนหนึ่งก็ตีไป4อาทิตย์ก็200ลูก
ประมาณนั้นครับ
ประมาณเดือนละ200ลูก ในการเผาถ่านนะครับ
ให้ขยันขยันครับมันสิได้อยู่ครับ200 ลูก
คัน อ๋อคันกระสอบละ150เอาตีไปกลมๆเนาะมัน5 บาทมันคิดยาก
ครับ
กระสอบละ150นี่ก็คือ
100ลูกก็ 15,000
306 30,000พุ่นเด้
200ลูกก็ 30,000นี่แหละคือเม็ดเงิน
30,000 นะครับ เม็ดเงินโอ้
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นร้านค้าซุ่มซ่นคุณแม่อยู่ในหมู่บ้าน
ครับ อืม
กระทานขึ้นไปขายราคามันก็ปรับขึ้นไปอีก
ครับ
ครับผมเป็นร้านค้าแล้ว
เป็นไรเฮ็ดถุงน้อยถุงละ 20
เฮ็ดถุงหน่อยถุงละ20เฮ็ดถุง20 โลถุงกระสอบกุ้งก็มีครับ
ครับอืม
ครับผมก็เป็นร้านค้าก็ร้านค้าของชำเนี่ยครับขายทั้งอาหารขายทั้งผลไม้
ครับ ขายรวมๆบอกง่าย
ครับอันนั้นก็คือรายได้ทางรอดอีกทางหนึ่ง
ๆอืม
คือการอยู่บ้านก็บ่ได้เป็นการหนาเบื่อแนวผมก็อยู่กรุงเทพมาโดนเนาะครับผมก็เกิด่โตอยู่หันตอนนี้ผมอยู่บ้าน
ครับ เอ อ
ก็สนุกดีครับ
ครับรู้สึกว่าเราปรับเปลี่ยนได้นี่
อืม
เนาะปรับเปลี่ยนตอนแรกคิดว่าเราสิเลี้ยงงัวอย่างเดียว
ใช่
เลี้ยงงัวอย่างเดียวนะครับเฮ็ดให้เสือน้อยนี่ต้องมองว่าอาชีพที่คู่กับการเลี้ยงงัวก็คือเราเฮ็ดหญ้าอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
เฮ็ดหญ้าเอาหญ้า ช่วงบ่มีหญ้าแล้วเราเฮ็ดหยังนะครับเพื่อกับมาเผาถ่านครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ เพชรสวนปาล์มเอาขี้งัวใส่สวนปาล์ม
บัดนี้ เฮ็ดสวนปาล์ม บัดนี้น้ำส้มควันไม้เดี๋ยวหลายๆคนฟังเสือน้อยว่า
น้ำส้มควันไม้ตอนนี้ผมเก็บมาแล้วก็ผมย่ำผมไปส่งลูกค้าเขาก็ขอคนละขวดสองขวดอันนี้คือไรแมลงแล้วก็บำรุงดอกบำรุงผล
อ๋อ
น้ำส้มควันไม้
อ๋อ ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เขาเฮ็ดแถมให้ลูกค้า
แถมครับเพื่อว่าเปิดการขายแล้วลูกค้าก็มักลูกค้าเฮ็ดผักไฮโดรโปนิกพอดี
อ๋อ อ่า
พวกเกษตรอินทรีย์พอดีจังซี่ครับ
ไล่ไล่แมลงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็แถมไปเออเอาน้ำส้มควันไม้บ่
ครับ แถมคนละขวดนะครับ ครับ
เป็น ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนตาม
บ่สิ้นสุดครับ
ครับ
ถ้ารับรองว่าเลี้ยงงัวแล้วเข้าก็ใส่แนวคิดไว้นำเอาที่ถนัด
อืม ครับ
ครับผม
ตัวนี้คือแนวทางเนาะ
ครับ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นนำซะหน่อยนะครับได้หลายอย่างอีหลีนะครับนอกจากสิได้ แนวคิดใหม่ๆนะครับสำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับ ก็ยังได้อาชีพเพิ่มเติมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิไปคุยกันซะหน่อยว่าอนาคตข้างหน้าเพิ่นวางไว้จั่งใดครับ
โอเคครับ
ครับเสือหน่อยครับบัดนี้เหตุผลที่เสือหน่อยมองว่างัวลงตอนนี้เป็นจั่งใด
เหตุผลจากงัวโล่งครับ
แม่นครับ
ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจด้วยกำลังแรงซื้อด้วย
อืม ครับ
ถ้าสิมองไปเห็นมันไงว่านั่นก็เป็นจีนไม่เข้าเหรอเวียดนามบ่เข้าเหรอ
ครับ ครับ
แต่ว่าเฮานี่ ก็บ่ได้ไปถึงหลักการ MOU ซื้อขายข้ามประเทศไปฟังเล่าวปานนั้นนะครับเฮาก็ได้มองแต่ข่าว
ครับ
การงัวลงนี่ แต่ว่าในตลาดพ่อค้าในห้อยราคาเขาก็ขายอยู่เขาก็แรงแลนได้กำไรของเขาอยู่
ครับ
งัวกับเขาเขียงเขียงกับราคาแพงอยู่
ครับ
ตอนนี้ผมก็เลยบอกว่าถึงตลาดโลกสิเป็นยังไงในขอบผมก็ยังมีความสุขมีรายได้ของผม
อืม
เอาอย่างสีดีกว่า
เอาสิดีกว่า
ให้ปลุกใจพี่น้องเกษตรว่า
ครับ
ผมเลี้ยงผมมีความสุขผมมีรายได้ผมมีกิจกรรมเฮ็ดอยู่กับงัวผม
ครับ อ๋อครับมัน
แล้วก็บ่เคยท้อเลย
ครับผมบ่ได้เริ่มคิดว่า บ่ได้แล้วกับงัวนี่เราต้องมาหาอาชีพเพิ่มเติมนี่ยามใดบัด
เมื่อประมาณปี65ครับ
65
ปี65แล้วเฮาฮู้ว่า กระแสงัวเริ่มลดลง
ครับ
เฮาเลี้ยงเฮาผสมเฮาเสียค่าผสมค่าทำพันธุ์
ครับ
เฮาต้องมองแนวอื่น
ครับ
ผมไปแล้วในป่าใหม่ในสวนปาล์มพอ
ครับ
มีกิจกรรมหยังเฮ็ดใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวใส่น้ำ
ครับ
ขับรถขนปาล์มไปขาย
ครับ
ป่าใหม่เฮามีเฮาตัดใหม่เองเฮามาเผาถ่าน
อ๋อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกิจกรรมกับนั่นคือทางรอด
ทางหลอดเนาะ
ครับระยานี่ผมก็บ่เคยว่าสิได้ซื้อ
ครับ
ปลูกกันเองเพี้ยนหดน้ำกันเองครับถึงจะเสียค่าไฟเดือนละ500-600ก็หดครับ
อืม ครับ ครับเอาครับซะหน่อยครับบัดนี้อนาคตข้างหน้าซะหน่อยว่างไว้จังไดครับกับการเลี้ยงวัวนี่ครับ
อนาคตข้างหน้าการเลี้ยงงัวแม่นบ่ครับ
ครับผม
ก็คือว่าการเลี้ยงงัวนี่ผมถือว่าผมมาดังใจหมายล่ะ
อืม
หรือธุรกิจตัวที่อื่นที่พาไปเบิ่ง
ครับ
อยากให้มองเห็นทางรอดหรือทางเพิ่ม
ครับ
ผมก็อยากให้เฮ็ดให้ มันสำเร็จอย่างที่ใจได้
ครับ
ถึงหรือบ่ได้ก็ได้เครื่องนึงได้ขายได้สืบทอด
ครับ ครับ
บอกเจตนาร่มบอกความแนวความคิดกับพี่น้องก็ยังดีครับ
ครับ
ส่วนตัวอื่นนี่ก็ยังคิดอีกครับอยากแปลงที่หน้านี่ให้มันเป็นสวน
ครับ
มะพร้าวน้ำหอม สวนกล้วยสวนหมาก
ครับ
ตอนนี้ระดมทุนอยู่ครับ
อ่าครับผม
อยากได้ตัวไหนครับทักทายพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกับผมผมก็อยากปรึกษาพี่น้อง
อืม
FC นำ
ครับผม อันนี้คืออนาคตข้างหน้าก็จะเฮ็ดไปแบบนี้ล่ะ
ครับ
นะครับเฮ็ดแบบ
เดินไปสินะครับพี่น้องเอ้า
ค้ำทางไปก่อน
ครับ
ค้ำทางนะครับตอนนี้ก็ดีใจครับซะหน่อยนะครับที่เพิ่น มีรายได้นะครับมีรายได้บ่ได้ขายงัวนะครับก็สามารถมีรายได้นะครับเพื่อจะมาจุนเจือครอบครัวนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจเอายัง ธุรกิจเมิดยังทานยังหญ้าติดต่อจังได
ถ้าสนใจนะครับ
ครับ
ทั้งพี่น้อง FC ของพี่บ่าวรุดทั้งหมดทุกคน
ครับ
ฝากว่า ถ้ามีแนวคิดสนใจหรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ติดต่อกันมาครับ
ครับผม
ทั้งทุกทางครับทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์เบอร์โทรยานี่ก็อยากแบ่งปันหน้าแรงนี่อยู่ครับถ้าเฮ็ดได้
ครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ทักทายมาบอกมีทั้งแบบบดแบบสดแบบล่ำ
ครับ
บอกผมล่วงหน้ามือสองมือผมจัดหาให้ได้ครับ
ครับผม
เรื่องทาน เผาว่าเป็นทานเผาว่าเป็นก้อนเผามันม่อนกัดทักทายถามกัน
ครับ ครับ
ผม อยากให้เฮ็ดอยู่ครับเพราะว่าตลาดมันบ่ตันเลยเก็บก็บ่เน่าเสีย
อืม ครับ
ครับผมมีขายผมก็สิซื้อครับ
ครับผม เอาฝากเบอร์ฝากเบอร์เบอร์หยัง
อ๋อเบอร์โทรผมก็เสือหน่อยนะครับอยู่ศรีสะเกษอำเภอกันทรมเบอร์โทร 097-252-2078 นะครับ
ครับผู้ใดสนใจ
ครับผมก็ฝากครับ
นะครับอยากมาเยี่ยมมายามเนาะนะครับตั้งใจออกมาเลี้ยงงัวครับบ่ได้เลี้ยงแต่งัวตอนนี้นะครับขึ้นทุนมาแล้ว250,000ลงทุน300,000เหลือ50,000แต่ว่างัวเหลือ13 14โตวในคอกนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี แปลงหญ้านะครับที่คอยให้งัวเจ้าของนะครับแล้วก็บริการพี่น้องนะครับแล้วก็เฮ็ดใหม่คือธุรกิจเหมือนนะครับเป็นคนเผาถ่านอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอดอีหลีนะครับเมื่อนี้นะครับขอขอบคุณเสือหน่อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัวแทน ชาโรเล่ก็ชาโรเล่เนื้อสูง มันเตอร์แองกัสวากิว นี่บ่ที่เขาซื้อกัน